Yo what's up big guy วันนี้ก็มาอยู่กับ รายการ LozaTV นะฮะ ก็อยู่กับผมนะครับโลซาผู้ดำเนินรายการนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม State of Decay ก็ตามจริงจะซื้อมานะตั้งนานแล้วนะฮะ แต่ว่าคือช่วงนั้นตังค์ไม่มีนะ จนมาจนโอ้นะ จนตอนนี้แม่งมี DLC ออกมาแล้วนะ Breakdown เดี๋ยวเกมนี้ผมจะ cast แม่งให้จบเลยนะ ผมสัญญาเลยนะ State of Decay รัฐที่ทรุดโทรมหรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็ มาเล่นเกมนี้กัน ต้อนรับคริสต์มาสนะเดี๋ยวคริสต์มาส Sunday all day อะไรเดี๋ยวมาอีกแน่นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีก แต่วันนี้มาอยู่กับเกมนี้เลยนะ เป็นเกม แนว Survival Zombie ค่อนข้างเหมือน DayZ WarZ แต่ผมก็ พูดอะไรไม่ถูกมากนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มา start new game เลย เย้อยากเล่นมานานแล้ว โอ้โห loading loading ไป เปิดฟัดกันใหญ่นะ เป็นหวัด loading ไป มันก็จะมีทริป สอนนะครับว่า ให้กด tab อะไรว่าไปนะ move into saving นะครับ saving แล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
Holy shit, man!
Holy shit man holy shit เชี่ยมทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์ เหี้ยเยอะ เพื่อนกูอยู่
Dude, I think these guys want to eat us!
ดีๆไอ้สัตว์อื้อ อื้อไก่รับ โอ้โหโหดจังวะ
You okay?
ตัวเกมก็
One of those psychos tried to bite me, but yeah.
น่าเล่นพอสมควรนะครับเกมนี้
Yeah, I'm fine.
Well, we can't just stay out here in the open, that's for damn sure.
เราก็อยู่กับอีเดอร์นี่แล้วเราก็เป็นใครเนี่ย
Ranger station?
Ranger station.
ถ้าผมจะเรียกเขา ว่า
Maybe we can find some help there.
ไหนขอดูหน้าชัดๆดิ
What the hell, man? We're gone 2 weeks and what?
เฮียตัว ละครกูทำไมมันตลกตลกวะ
Everybody takes up cannibalism?
Beats me.
จะเรียกเขาว่า เดวิดจูเนียร์นะ ไปเลยแต่ก็มีเมาส์มันก็ลื่นๆเกินนะ บางที กด shift ครับเพื่อทำการวิ่งนะ ตามเกมทั่วไป แล้วเฮียอะไรอะใครอะ ใครวะใครสักบวกแม่งเอาไอ้เหี้ยเอาโอ้ โห
Shit, these guys look messed up too.
โอ้โห อะไรอะโอ้โห
Yeah. Stay low and keep quiet.
เกมนี้นี่แบบ เลือดแบบสาดจุ
Maybe we can get past them without being spotted.
บุบุกบุกบุกเลยเลือด แบบสาดกระจุย วิ่งไปอัดไอ้เหี้ยไม่โดนว้าวอายเขาไหมอายเขาไหมไม่โดนเนี่ยอายอืออืออือ อืออือตายมึงกดตัวแซดทำอะไรอะ ทำอะไรวะ ไม่มีอะไร ก็นะฮะ เหมือนกับว่ากด M นะฮะเพื่อดูแบบ เหมือนกับว่ามันให้เราไปตรงนี้นะ Object โอเคก็อยู่ข้างหน้าเราเอง วิ่งไป ลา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 ว่าเมาส์เกมนี้แม่งลื่นเกินไปนะ แต่พอเล็กก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ก็ลื่นๆไปนิดนึง วิ่งทีนึงก็ดึงหน้าจอเลยอะวิ่งทีนึงอะรู้เรื่องเลยอะ
Help me move this against the wall. We need to clear a space for the wounded.
Help me here Help me here ตัว
Wendell?
E นะเปิดประตูเปิดเข้าไป
Man, can anybody tell me what the hell is going on?
แล้วเราก็มาเจอผู้รอดชีวิต
What's going on is there's more of them up here than I expected. We need to sweep the rest of the cabins for survivors.
อะไรวะ
But I've got injured people here I have to tend to. Okay, we'll see what we can do. We will?
โอเค we'll see one will
I appreciate it. There's a water tower out back that has a good view of the campsite.
เหมือนกับว่า
Might be worth your while to climb up there and have a look around first.
จะต้องออกไป หาเสบียงหรือเปล่า
We've got some supplies in the locker over there. Take what you need and stay safe out there.
Objective Find help ว่าแล้วเราต้องไปช่วยเขานะครับ ก็กด achievement ปลดล็อก กดตัว M ฮะ ไปที่นี่เหรอ โอเค Home status นะ โอเค ก่อนจะไปแล้วก็ ค้นก่อนเลย เอ้ย ของกู อ๋อ เอ้ย เชดอะไรวะ ใส่มาไงเนี่ย ใส่ไงอะ อ๋อ กดตัว Q อ๋อ เต็มแล้วยาไม่เป็นไร โอเคครับ โอเค let's go ไปเลย อย่า ใครวะ สัตว์ใครนอนอยู่วะ อ๋อ ผมได้ไม้มาละ เมื่อกี้ไม่เอามา โอเค อ๋อ เขาตายแล้วนะฮะ เอาปล่อยเขาไป
You want to know what worries me? They're setting up an infirmary in there.
ไปทางด้านซ้ายมือนะ
Like, why aren't they taking these people to a hospital or something?
I don't know, man.
วิ่งไป
Whole situation's pretty messed up.
You think? What's next?
สวัสดีพวก เอ้ยสวัสดี
Razor wire and guard towers?
ซอมบี้
That's not a bad idea, actually.
สัตว์เอา ไปเหี้ย ซอมบี้
We need to make things safer around here.
วิ่งไปในดงแบบนี้ก็ต้องระวังซอมบี้นะฮะเนี่ย วิ่งอยู่แม่ง ออกมานี่กูตายเลยนะ นี่ เอามัน นี่ ตาย ตาย ผมก็ไม่ค่อยรู้ฤทธิ์ซอมบี้อะไรมากนะฮะ ซอมบี้แบบ ฤทธิ์แบบมันกัดทีนึงหรืออะไรก็ตามแต่ผมก็ไม่รู้อะไรมาก แต่ว่าอี
Position, asshole!
นี่ เอามัน ไอ้ตาย ไอ้ตาย ไอ้เชี่ยข้างในบ้านไม่เห็น ไอ้เชี่ยเกือบโดนแดกแล้ว หัวแตก ไอสัตว์โดดแม่งโดดใส่กูเลย เฮ้ยเหี้ยภาพมันมืด หัวแตก
Day went downhill fast.
เชี่ยแม่งโดด ใส่กูเลยครับ
No shit.
เดี๋ยวก่อน
Any chance we can just hole up here with the last of the tequila until this all blows over?
Somehow I doubt it.
Yeah, me too.
อ๋อ โอเคครับ
That ain't gonna work.
กด F นะฮะ เพื่อกินอาหารแล้ว stamina จะขึ้นหรือเปล่า แล้วก็
Can't do that right now.
get your hair item เราต้องไปนู่นเหรอ โอเค วิ่งเลย
Here they come!
เฮียแดดโฮมสัตว์ ซอมบี้ ตายเยื่อ กูได้ยินเสียงอะนะ กูว่าละเสียงอัดโหยหวน โอ้โหมึงมาข้างหลังกูได้ไงเนี่ย กูงงเลย เลเวล2 fighting เย่ โอเค
Not alone.
จะทำการปิดประตูก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยทรัพย์สิน โอเค ก็จะเอาของไว้ให้หมดเลยนะ ตอนนี้มันดูหรือเปล่า เช็ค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 ของ เย่ เอาอะไรอ่ะ อ๋อ มีขนม โอเค มา โอเค จมูก ไปไหนต่อ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เชี่ยพ่อตายมาได้ไง เชี่ย
Quiet here.
สัตว์กู โอ้โห เชี่ย อ๋อ stamina นะฮะ เกมนี้มี stamina ด้วยครับ ด้านซ้ายมือล่างสุดของผมสีฟ้าหลอดสีฟ้าฟ้าฮะ คือ stamina โอ้ขวาน อู้เย็ดขวาน อุ้ย เยี่ยมได้ขวานมาแล้ว เจอกูได้ขวานมาละ โอเค นะ ซ้ายล่างนะฮะจะเป็น stamina นะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเลือดนะฮะ โอ้โหล่อไปครึ่งหลอดเลยกู
Okay, I think that's about all there is to find here.
เยส ยาเอื้อ
Right. Let's get the hell back to the ranger station. Get out of here.
โอเค station get back
Hear that?
what
Gunshot.
ได้ยินเสียงปืนปะครับ
Guess we're not the only ones having a bad day.
เออ แล้วต้อง ไปนี่เหรอแล้วว่า อ๋อ โอเค ไปนี่ ไปสัญลักษณ์กระสุนปืน เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกระสุนปืนอะ โป้งโป้งปากเลยอะโอ้โห ไปครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เกมนี้นี่เหมือนจะมี bandit ด้วยหรือเปล่าโอ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เราต้องวิ่งแบบหลบๆนิดนึง มึงยังไงมีขวานแล้ว มีขวานแล้ว เยส ขวานอย่างแรงครับ โอ้ แรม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  โอ้โห แม่งไกล เอานี้มันจุดเกิดเรา วิ่งไป ไปไกลจังวะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย ข้างล่างใครอะเฮ้ย มาช่วยแล้ว ซุปเปอร์ฮีโร่ กูมาแล้ว กูมาแล้ว ใจเย็น สแตน มาแล้ว มาแล้ว ว้าย ทำอะไร ไอ้สัตว์ซอมบี้ โคโคโอ้ย ฟาดหัว โอเค เฮ้ย พ่อเยอะไปเปล่า เฮ้ย stamina เฮ้ย stamina stamina สัตว์ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น stamina หมด stamina หมดเหี้ย หมูเกิดเหตุ เหี้ย ขี้ขี้ ไอ้สัตว์มาแล้ว นี่ กัดเพื่อนกูเหรอ กัดเพื่อนกู เอาเพื่อนเราเป็นไรอะ
Holy shit, are you okay?
You mean aside from being lost in the woods,
Oh shit, you okay?
attacked by psychopaths, and watching two of my best friends die? Yeah, I'm peachy.
ซอมบี้เยอะมากแล้ว มึงโดนกัดไปตั้งหลายที
Sorry I asked.
So,
ไม่ติดเชื้อเห รอไอ้เหี้ย
is it this bad everywhere?
กูงงเลยสัส
Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger station that seem to know what's going on,
ก็สนทนากัน อยู่นะฮะปล่อยมันไปก่อนนะครับ
but we didn't have time for orientation.
Well then, let's get the hell back there. You want to take point, or should I?
แล้วร่วมเดินทางมากับเรา อ๋อ เราไปรับเขามานะฮะ โอเค เราจะพาเขากลับบ้านนะฮะ โอเค มาแล้ว let's go เย่ไปทางนี้ดิ แน่เลยเมื่อกี้ผมวิ่งมาแล้ว stamina หมด โอ้โห เกมนี้นี่ เฮ้ย กูว่าแล้วไอ้เสือด เอ้ย ว้าวอีกแล้ว กู เอ้ย โอ้อดรอ
How's it going? See ya.
มาแล้ว เกมนี้นี่ไม่จำเป็น stamina นี่ ไม่ต้อง เอ้ย โทษครับ ขออภัย เกมนี้นี่ไม่จำเป็น move นี่อะ move นะ แม่ง คงจะเห็นกันแล้วเมื่อกี้ แรงไม่มีเลย ฟันซอมบี้ไม่เป็นส้นตีนเลย ฟันแบบท่ามึงเหมือนตุ๊ดเหมือนเอื่อยมากอะฟันแบบ <laughs> เอื่อยมากอะ แต่ก็เพื่อทำให้คลิปไม่เสียเวลาครับ วิ่งเลยครับ วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งหยุดหยุดนะฮะ โอ้ยไอ้หนุ่มเสื้อแดง ไอ้หนุ่มเสื้อแดง อื้อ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 หนุ่มเสื้อแดง วิ่งครับ วิ่ง วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งวิ่งหยุดหยุดครับ หยุดหยุดวิ่งวิ่ง โดด จะถึงแล้ว เอ้ย อะไรวะนะ เราจะไม่ยุ่งกับเขานะฮะ เราจะปล่อยให้เขาไป ให้เขาอยู่ไปคนเดียวนะครับ เรารู้ว่าเขาต้องการขอลายเซ็นเรานะฮะ เราปล่อยเขาไปครับ มาถึง กูบอกว่าอย่ามา ยังจะตามมาอีกไอ้สัส แม่งเอ้ย แต่กูหาย <laughs> แต่กูหายตัวนี้มากเลยฮะ นอนแดก โอ้โห นอนแบบ กินบ้านกินเมือง แล้ว วิ่งครับ วิ่ง ศพเกลือนเลย ถึงบ้านแล้ว เยส ขึ้นดิ เยส กระโดด เอา ไปรับอะไรดงหญ้าวะ กู เปิดประตูเข้าไปครับ เอาพ่อวันนี้พาเพื่อนมา
What the hell?
What the hell?
I thought you said you had survivors holed up in here.
I touch you this.
They were fine just a minute ago.
เหมือนแบบว่าเราไปช่วย
Well, obviously not anymore.
ชีวิตผู้หญิงมานะฮะ แล้วเอาแบบเราบอกว่าเรา
Guys, guys,
มีที่พัก
come on. We gotta at least check the place. Somebody might have survived.
แล้วเหมือนไอ้ผู้ชายคนนี้เหมือนจะไม่พอใจนิดๆนะฮะ เอา เฮ้ย ใช่ปะ วะ
He's gone.
Yeah.
อ๋อ
Bastard.
ไอ้พวกนี้โดนกินเห รอ
Well, let's see if he's got a wallet on him or something.
What the hell, Ed?
To check his ID, for Christ's sake.
โทษทีครับ เมื่อกี้ผมแปลในเรื่องผิด
Shit!
เอ้ย โดนแดกไอ้เหี้ยไม่โอ้
Get it off! Get it off!
ย
Get it off!
ไม่ดี โอ้ย อีดอกนี่ยืนมอง โอ้โห อื้อไอ้สัตว์ ควย เป็นไรปะวะ โดนกัด เหี้ย เอส เหี้ย เอส
That guy was dead. I swear to God, that guy, he was dead. How the hell did that happen?
พวกนี้ตายหมดเลยนะฮะ โดนซอมบี้เข้ามา บุก
I don't know, man. Doesn't make sense.
We can't stay here.
หรือไม่ก็คนที่
Come on,
ป่วย
let's grab what we can and get moving.
เขา คือคนที่ป่วยกินนะฮะ อ้าว อีกแล้วเหรอ กูอีกแล้ว ก็คือเพื่อนเรานะฮะ เอสโดนกัดนะครับ แต่ก่อนที่จะไปทำอะไรผมขอค้นก่อน โอ้ กระสุนปืน กระสุน เอาไม่ได้เหรอ อ๋อ อ๋อ ได้กระสุนปืนมาแล้ว เยส ทีนี้เราต้องไปช่วยเอสนะฮะ ก็คือน่าจะไปเอายาให้เอสอะไรประมาณนั้นนะ อีกใบ ก่อนที่จะไปเอายาให้เอสนะฮะ ผมขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าดู
Where'd you come from, anyways?
ค่อนข้าง มาไกลพอ สมควร
Me and a couple guys from the unit came up here to do some deer hunting.
เดี๋ยวพบกับ ผม LozaTV ในคลิปต่อๆไปได้นะ ฮะก็ติดตาม
We don't miss much deer.
Subscribe Like ด้วยนะ ครับ ขอบคุณครับ
Anyway, we were on our way back when these psychos rushed us out of goddamn nowhere.
ส่วน State of Decay นะฮะ ผมจะแคสให้จบเลยนะฮะ โอเค ผมสัญญาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
You see me? You see Colton Sterling?
ลาวันสำหรับวันนี้ก็ลาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ลิ้นพันนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขในปีใหม่ครับ Merry Christmas